บุคลิกงามสง่าแล้วก็มีความกล้าหาญเชิงจริยธรรม กล้าแสดงออกในสิ่งที่งดงามและมองปั๊บเลยว่าจะเป็นเด็กสตรีวิทย์คือมีความเชื่อมั่นในตนเองพอเข้ามาอยู่มาสัมผัส นะก็รู้ว่าเป็นคนที่มีวาสนาคนหนึ่งที่ได้มาอยู่กับกลุ่มคนที่เป็นคนดีและเป็นคนที่ ยอดเยี่ยมหลายๆด้านนี่คือความภาคภูมิใจ ที่มีต่อสตรีวิทย์เป็นอย่างยิ่งค่ะ
นั้นอยากจะชื่นชมครูโรงเรียนสตรีวิทย์ว่าเป็นครูที่มีความสามารถและเป็นครูที่เก่งค่ะแล้วก็เมื่อครูเก่งแล้วเนี่ยทำไมนักเรียนจะไม่เก่งล่ะคะเพราะฉะนั้นความมีชื่อเสียงของโรงเรียนสตรีวิทยาเนี่ย เพราะครูเก่งแล้วได้ลูกศิษย์เก่งได้ลูกศิษย์ดีเข้ามาจึงทำให้โรงเรียนนี้มีชื่อเสียงมาถึงเป็นเวลาถึง111 ปีก็ยังมีชื่อเสียงอยู่เด็กสตรีวิทย์เนี่ยจะเป็นเด็กที่กล้าค่ะ เป็นเด็กฉลาด กล้าทำกล้าคิด แล้วเขาก็ภูมิใจในโรงเรียนเขามากๆเพราะฉะนั้นเขาจะทำอะไรเนี่ยเขาจะนึกถึง เกียรติยศชื่อเสียงของโรงเรียนเขาจะไม่พยายามทำให้โรงเรียนเสียชื่อเสียงนี่เท่าที่ มองเห็นชัดๆนะคะว่าเด็กนี่เขารักโรงเรียนมาก
ฉลาดนะคะแล้วก็ใฝ่รู้ใฝ่เรียนเหมือนกับ คำคติของโรงเรียนว่า เรียนเด่นเล่นดีมีวินัยแล้วสุดท้ายเราก็มาต่ออีกนิดนึงว่าใฝ่พัฒนา เราไม่คิดว่าจะเจอนักเรียนที่น่ารักแล้วก็มีความภาคเพียรมากมายแล้วก็รู้จักคุณครูบาอาจารย์แล้วก็สนิทสนมกันมาตลอดเวลา
ตั้งแต่รุ่นแรกๆที่คุณครูสอนเนี่ยนะคะ มีความตั้งอกตั้งใจในการเรียนนะคะเป็นเด็กเก่งนะคะแต่เด็กยุคปัจจุบันนี้ก็ยังคงความเก่งนะคะแล้วก็มีเอกลักษณ์ของความเป็นสตรีวิทยานั่นก็คือความกล้านะคะในการที่จะพูดนะคะที่จะคิดนะคะที่จะทำ
ในสมัยก่อนเนี่ยใครจะเป็นครูสอนหนังสือที่นี่เนี่ยต้องสอบบรรจุให้ได้ที่หนึ่งนะ จึงจะมีสิทธิ์เลือกมาอยู่โรงเรียนสตรีวิทยา
โรงเรียนอื่นหรือถ้าขึ้นชื่อว่าไปสตรีวิทย์แม้กระทั่งตัวอาจารย์เป็นอาจารย์สตรีวิทย์เขาก็จะรู้สึกเกรงขามเราในระดับหนึ่งทีเดียวว่าเฮ้ยสตรีวิทย์มาแล้วเหรอ โรงเรียนสตรีวิทย์หรือคือทุกคนจะคอยย่างก้าวหรือคอยมองเราตลอดเวลา โดยที่ครูรู้สึกว่าเอ้ยโรงเรียนเราไม่ได้ธรรมดานะ
เรามีครูที่ดี เรามีกิจกรรมการเรียนการสอนที่ดี มีกิจกรรมมากมาย ดังนั้นเด็กที่จบไปจากที่นี่เนี่ยไม่ได้วิชาการไปอย่างเดียว แต่ได้วิชาชีวิตออกไปด้วย ใครมองเห็นก็เกิดความชื่นชม ไปทำงานที่ไหนก็เกิดความเชื่อถือเชื่อมั่น
เพื่อนๆที่เป็นอาจารย์มหาลัยก็จะบอกว่าเด็กสตรีวิทย์ไปเรียนมหาลัยเนี่ยจะมีลักษณะเด่นที่อาจารย์มหาลัยยอมรับเยอะมากว่าเด็กที่นี่เก่ง มีลักษณะเป็นผู้นำแล้วก็มีสปิริตความรับผิดชอบสูง
มีหน่วยงานหลาย ๆ หน่วยงาน มีองค์กรต่าง ๆ ที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียน มีหนังสือชื่นชมเข้ามา มีการพูดจาชื่นชมเข้ามา เป็นสิ่งที่ครูทุกคนมีความภาคภูมิใจ
สิ่งที่ยังคงสภาพของความเป็นเด็กสตรีวิทยาคือมีภาวะผู้นำนะคะ แล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะฉะนั้นเราจะเห็นเลยว่าเด็กเราจะอยู่ที่ไหนต่อให้ปะปนกับโรงเรียนอื่น เราก็จะรู้เลยว่านี่คือเด็กสตรีวิทยา
ศิษย์เก่าของโรงเรียนสตรีวิทยาที่ดิฉันได้ไปสัมภาษณ์ อายุ 90 กว่าปี ตั้งแต่โรงเรียนยังอยู่ตึกดินนะคะ และหลายๆคนด้วยกันนะคะ ท่านมีความรักโรงเรียนมากที่สุดนะคะ จนกระทั่งปัจจุบันนี้สิ่งที่เป็นลมหายใจเข้าออกของท่านคือบอกว่าเป็นเลือดแดงขาว เป็นโรงเรียนของสมเด็จย่า เป็นศิษย์สตรีวิทยาที่รักโรงเรียนเหลือเกิน ยอมทำทุกอย่างเพื่อชื่อเสียงเกียรติยศ
สตรีวิทยา เลือดแดงขาว เราทะนงจะอยู่ในหัวใจของครูและนักเรียนและสตรีวิทยาทุกคน ครูรักโรงเรียนและรักนักเรียนทุกคนค่ะ ครูยังไม่รู้เลยว่า ครูจะออกไปแล้วถอดความเป็นสตรีวิทยาออกไปจากตัวครูได้อย่างไร
โรงเรียนสตรีวิทยาเป็นโรงเรียนที่มีอัตลักษณ์ โดยเฉพาะเรื่องของการมีต้นทุนทางด้านประวัติศาสตร์ ที่มีการก่อตั้งมายาวนานนะเรามีศิษย์เก่า ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติมากมาย และท่านเหล่านั้น มีความผูกพันกับโรงเรียน แล้วท่านก็ได้กลับมาตอบแทนพระคุณของโรงเรียน สายสัมพันธ์ของ ของศิษย์เก่า รุ่นแล้วรุ่นเล่าที่ผ่านมานั้น กับรุ่นน้องๆมีความผูกพันกันอย่างดียิ่งและทุกคนมีส่วนร่วมในความเป็นสตรีวิทยา มีความรักความสมานความสามัคคี
สิ่งที่ดันอยากจะให้ นักเรียนทุกคนรำลึกก็คือว่าโรงเรียนนี้นั้นเป็นโรงเรียนที่สมเด็จย่า เคยเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นบารมีของพระองค์ท่านเนี่ยทำให้โรงเรียนของเรามีชื่อเสียง ก็อยากจะให้นักเรียนทุกคนเนี่ยได้มีความสำนึกในเรื่องนี้ แล้วรำลึกถึงพระคุณของท่าน ว่าเราได้ครูดี ได้เด็กดีมาอยู่ที่นี่ ก็เพราะว่าบารมี ที่สมเด็จย่าท่านเคยเป็นศิษย์เก่าที่นี่ เพราะฉะนั้นโรงเรียนสตรีวิทยาทุกคนที่สำเร็จออกไปแล้ว ก็อยากจะให้เข้ามาดูแลโรงเรียน มาช่วยกันพัฒนาโรงเรียน ไม่ลืมโรงเรียน
ให้กลับมาดูความเปลี่ยนแปลง ให้กลับมาย้อน แล้วก็ให้ทุกคนกลับมารักกัน แล้วก็รุ่นพี่รุ่นน้องก็มาช่วยเหลือกัน แล้วก็เหมือนพี่ดูแลน้องสืบต่อๆไป เหมือนกับว่าเราจะต้องรักษาชื่อเสียงของเราให้เป็น 1111 อย่างเงี้ยค่ะ ตลอดไปค่ะ